โอเคได้ เข้าชนบท เฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ สวัสดีพี่ต้นนะคะ ทานข้าวแล้วยังเอ่ย หรือว่าจะนอนหลับแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแปดท่านนะคะ แล้วก็สี่ <laughs> แปดดวงตา แล้วก็สี่ โอ้ย 11 แล้วนะคะ 11 ล้านดวงตา แล้วก็สี่หัวใจนะคะ ฝากไลค์จามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ทารา มาลิกีใช่ไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตามแล้วครับพี่ ขอบคุณมากๆ ครับผม ขอบคุณน้องทารานะครับ ไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหน